น้องเบลจากบ้านจากมา โอ้ย เพิ่งเคยเห็นคนที่นี่แหละเห็นพระแล้วขำ โอ้โห โอ้โห เออ โอ้ย
โอ้เห็นพระเห็นเจ้าแทนที่จะยกมือไหว้นั่งขำกันซะนะโยม พระไม่ใช่ตลกก่อนอื่นขอออกตัวแทนลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะโยมนะเราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนพระลิเกพระลิเก ขอเสียงคนรักพระหน่อยได้ไหมโยม โอ๊ย ลากยาวใช่ เฮ้ยให้เกียร์ทีก็ลากเกียร์ซะแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยพูดกันโยมทำวัดทำวัด นะโมนะโมนะโมท่องนะโมนะมันโตจริงๆท่องนะโมนะมันโตจริงๆตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมอย่าถึงใจละไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์ติดจนมิดไม่สะใจโอ้โห โอ้โห ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่เล่าบาใส่ไว้ที่ตะแกรงหน้ามาคนเดียวมันเปลี่ยวนะเลยชวนชีมาถือหิ้วปิ่นโต ว้าว เอาฉันข้าวเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ฉันข้าวเพลซื้อมามาเอาไว้กินตอนเย็นตกดึกใช้เลนซื้อเย็นตะโฟ อาบัติไหมจ๊ะ ไม่จ้ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุโมกมาภะวะตุสัพพมังคลา อีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลย โอ้โห อะไร ไม่เหรอรีบให้ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องขอรับ
อ่ะหลวงพ่อไม่รับแล้ว รับดิ
ออกจากวัดกูไปไป
หลวงพ่อครับ
อุ้ยทำกูขนาดนี้เรียกกูหลวงพ่อครับ
ผมเคารพนับถือ
ขอบคุณครับ
หลวงพ่อ
จ๋า
ผมเกิดมาเนี่ยอายุก็เยอะแล้วผมไม่เคยได้ยินบทสวดบทไหนเป็นแบบนี้มาก่อน
ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อสวดบทอะไรเนี่ย
อ่ะทำวัดไง
ทำวัดบทไหนมีเมลอนด้วย
อเมลอนไงคนกำลังฮิต
หลวงพ่อเชิญรับรางวัล
อ่ะได้โยมขอบคุณครับ
เออ
ใครใครมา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 
สำรวมหน่อยครับหลวงพ่อ
ขอบคุณนะครับ
รวมสำรวมสำรวมมีใครวะ
สำรวม
ใครใครสำรวม
ฮะ
คืออะไรสำรวม
สำรวมแม่หลวงพ่ออะไร
แม่กูชื่อสมควร ครับผมครับโยมขอบคุณครับ
อาอย่าลืมให้พรเขาด้วยนะครับ
ได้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 ที่เดียวเลย
เออ
ถวายปัจจัยเลยครับ
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวมาด้านนี้นะครับ
ได้ใจโยมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยมากันแบบล้นหลามเลยหลวงพ่อ
น้องเอสเดี๋ยวปีหน้านะครับศรรามครับ
ยอด
หลวงพ่อหาไว้แล้วเจ็ดพฤษภาปีหกแปดครับ
ครับ หกแปด
อืม
กลับมาทำการแสดงนะครับที่วัดเดิมบางดีครับ
มาทุกปีมาทุกปี
ครับขอบคุณนะครับ
ตราบใดที่ยังมีคนรักเราแบบนี้เราก็จะมาทุกปี
ใช่
เออ
ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับ
เออ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
นิ้วอะไรก็ไม่ถูกใจ
ขอบคุณครับ
เอ้ยหลวงพ่อไปพูดอย่างนั้นกันโยมได้ไงเขาตังมาให้น่ะ
กูรู้ว่ายื่นนิ้วให้เขาเขาไม่เอาข้างซ้ายอ่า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 นะ อันนิ้วกลางข้างนี้
ครับ
อ่า อืมอย่า อย่าสั่น
หลวงพ่อ
นี่พระหรือผู้ประสบภัยเนี่ย ขอบคุณครับอย่าสั่นนะอย่าสั่นนะ
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับมอบไปกับคุณเล็กน้องเอสแล้วก็
ไม่มีเหรียญนะ
รัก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 
ครับ
เบอร์ว่าให้พรยังอ่ะ
อภิวาทนาทิเลสนิจวยพุทธาปจายโนยตารวยวัฒนตัวยอายุวนวยสุขวยพระรวย
ครับ เออ โหบทแปลกๆอุ้ยขอบคุณครับ
โอ
ครับ
้ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้
ครับผม
ขอบคุณจ้า
เออ
ขอบคุณจ้า
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ
ขอบคุณครับ
ให้แม่หนูเลิกดูหมอสีกับหมอเหยหน่อย ให้ไปเอาแมวเข้าบ้าน ไอ้มึงฟังนี่เขาพูดกับกูเรื่องอะไรเดี๋ยว
ไม่ใช่แม่อยู่ทางบ้าน
อ๋อแม่อยู่ทางบ้าน
เขาดูกล้องวงจรปิดอ่าแล้วแมวอยู่นอกบ้าน
เออ แม่อยู่นอกบ้าน
เขาและแม่ดูลิเกอยู่
ไม่แล้วแมวมาเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เขาอาจจะดูไลฟ์สดอยู่ให้เราประกาศไปว่าคุณแม่ชื่ออะไรนะ
อ๋อแม่ แม่
คุณแม่ลูกนภา
แม่ลุงนภา
หยุดดูลิเกไปเอาแมวเข้าบ้านก่อน
เลิกดูแมวแล้วไปเอาลิเกเข้าบ้าน
เอ้ย ไม่ใช่
อ้าวมึงก็ประกาศแล้วไง ก็รู้แล้วไงถามทำไมอ่ะ
เขาบอกให้พูดไง
เออกูคนไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่
คือกูทำอะไรก็ไม่ถูกใจเอา
อ้าว
เอาแม่ลุงนภาเลิกดูหมอสีไอ
เออ หมอสีกับหมอเหย
หมอสีกับหมอเหย
เออ
ไปเอาแมวเข้าบ้าน
เออ
บ้านใครอ่ะ บ้านโยม
เขาจะไปเอาแมวเข้าบ้านคนอื่นได้ไงหลวงพ่อ
อ่ะมึงคิดดูแล้วกันนะขนาดบ้านเขาอ่ะเขายังไม่อยู่บ้านยังหนีมาดูมึงกับกูเนี่ยเอา ไม่กูประกาศ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ไปรับรางวัลทางด้านนู้นด้วย
ของใครนะ
ของหลวงพ่อที่เขาจะให้ใครล่ะ
เอาไปสิ
เออ
แบงค์ม่วงหมดห่วงหมดใจ
เออ
ใจแบงค์เทาดีเบาใจจังจัง
อ่าแล้วถ้าแบงค์ยี่สิบอ่ะ
โอ้โหเขามิบใจเลย
แล้วถ้าแบงค์แดงอะครับพี่
โอ้แบงค์แดงมันแสลงใจนิดหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับชื่นใจ
ครับ อืม
จ้าระวังนะระวังไฟดูดระวัง
มันไม่ดูดหรอครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีหลอด
ไม่มีหลอด
หลวงพ่อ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 
อะ
มีคนมาอีกแล้ว
ไหนไหนของใคร
น่าญาติโยมมา
มาเลยโยมมาเลยเออ
เออ
มาเลยมาเลย
เออดูเนี่ย
ของใครเนี่ยไม่รู้นะเดินมาแล้วนะ
เออ
นะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
โอ้นี่น่าจะแฟนคลับคนนี้น่าจะใจดีหลายคนแน่
โอ้ยขอบคุณนะครับ
อืมขอบคุณครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะเธอ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วไปทักส่งเดชไม่เหรอเอาขอบคุณครับ
ครับ เอาเอสด้วยเอสด้วย
ฮะ
เอสฝั่งนี้ด้วย
ได้จ้าหลวงพ่อรอแป๊บนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ขอเวลานิดนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณนะครับ
มาเยอะ อย่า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 ไปทักอย่าไปทัก อย่าไปทัก
อะไรนะ
ไปไปรับรางวัลก่อน
อย่าไปทักนะ ไม่ต้องทักเพราะมันมาขายข้าวโพด เหรอ
เออเออ
ไอ้น้องมาตรงนี้หลวงพ่อใจดีมายืนนี่เดี๋ยวรอนี่รอนี่มายืนหน้านี่เลยมีกี่ถุง เอ็งนับมาแล้วมารอตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจ่าย ครับ
ไม่ต้องเกาหัวหรอกคนที่เกาต้องเป็นกู กูเสียตังค์อ่า
ครับ
เออมาเออ
เดี๋ยวจะหาว่าหน้าใหญ่อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ
ตังค์นี่ได้มาแบ่งให้เด็กเป็นไรวะมานี่มา ขายเท่าไหร่ ถุงละยี่สิบ
ครับผมครับ
มีกี่ถุง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหกถุง
เออ
อ่ะดีดีดี
ไม่ใช่ หกถุงถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบ
โอ้ยร้อยยี่สิบบาท
แหมคิดไป
ลดลดน้องลดให้เขาก็ได้
ลดให้หน่อย
สามถุงห้าสิบก็ร้อยเดียวดิ มึงก็ซื้อเกินกูคิดเกินไปมึงก็เนาะ คิดไปเลยเต็มเต็มไม่ต้องลดให้เขา
มันดีแล้วมันดีแล้วเออเอาเอามาเหมาเหมาเท่าไหร่มีกี่ถุง
อ๋อ ขอบคุณครับ
มีกี่ถุงสามถุงห้าสิบ
ขอบคุณครับ
มีกี่ถุงเอาไม่ตอบกูไม่ซื้อนะ หกถุงอ่ะร้อยหนึ่งเอามามา
ขอบคุณจ้า
เออเอา เอามาหกถุง
เออ
นี่
โอ้ย
หมดยัง หมดตะกร้านี้ และเดี๋ยวตะกร้าหน้ามาขายกูใหม่อีก และก็ไม่ต้องไปชวนเพื่อนนะรู้เปล่า
อืม โอ้ยนั่นเหมือนมีคนช่วยไม่ใช่ต่อให้รางวัลหลวงพ่อโอ้โห
กูระแวงนะดินึกว่ามีข้าวโพด
เนี่ยแหละเห็นไหม รีบจ่ายนะ
ขอบคุณนะ
รีบจ่ายรีบเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
โน่นไอ้ข้าวเกรียบฝั่งโน้นมาเป็นแผงเลยโน่นรีบเลย
ครับเร็วลูกเร็วหายนี่ก็ใส่ถุงช้าจัง
โอ้โห นี่ครับ
มึงเร็วๆหน่อยดิ เออ นี่ขนาดอกหนักใจมึงเหวี่ยงแม่งเข้ามาเลยไม่ต้องใส่แล้ว เร็วๆเดี๋ยวพวกมึงมา
โอ้โหเนี่ยเร็วเนี่ยเขาใจดีเนี่ยอุ้ย ให้เงินเป็นปึกเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
หูอะไรหูอะไร หูอะไรมันกระเป๋าตังค์ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
มีพอมีสักร้อยติดมาไหม
หลวงพ่อเลยจะมารีดไถประชาชนได้ไง
โอ้ หยอกหยอก ขอบคุณนะขอบคุณนะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะโอ้ยตังล่วงตังล่วงตังล่วง
อืม อืม เออ
เออขอบคุณอ่ะเอาไปเลยร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งข้าวโพด
เออ มึงยกตะกร้ามาเลยก็ได้เดี๋ยว
เออใจอยากจะเอาตะกร้าแหละเพราะเดี๋ยวมึงไปเติมของมาอีก กูเหนื่อยใจมากเลยนะ
เออ
มึงรู้ไหมกูมาทำงานเนี่ยกูเลี้ยงครอบครัวนะ
เออ เออ
แต่ทุกวันเนี่ยกูเหมือนเหมือนมาเล่นลิเกเลี้ยงพวกมึงอ่ะ
มาส่งมาเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องไปตามเพื่อนแล้วนะเออ
มา
นี่นี่พี่เขาใจบุญเขาพูดอะไรเขาใจบุญเออใจบุญแต่ทุนกู เอาไป
มามาเดี๋ยวช่วยถือ
และสองถุงกูแล้ว หายนี่โกงตาใสๆ
อืม
เออครบยัง
เล็กอ่ะ
อ่าลืมนู้นเลย
เออพอแล้วนะ
อ่าผมครับ ผมครับ
ไม่มีคำตอบด้วย
อาเบลแล้วนู้นด้วยบ้าง
ใคร
แล้วของเอสของเอสครับ
มาให้รางวัลหรือมาขายอะไรครับ
ได้ครับ
ระแวงแล้วเนี่ยอ่ะ
ถ่ายเลยครับ
ครับโอ้โหรางวัลขอบคุณครับชื่นใจชื่นใจนะอาจจะ ได้ครับ เออ
มามามาถ่ายถ่ายก่อนถ่ายถ่ายรูปก่อน
เนี่ยที่หลังมึงมึงดักไว้เลยใครมาถ่ายรูปกูหน้าเวทีมึงขายเขาเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ อาโยมมีอะไร
หลวงพ่อผมมีธุระ
มีธุระ มีธุระ
ผมอยากจะ ฝากเด็กไว้ให้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อยผมถูกฟันมา
ถูกฟันมา
อ่า
ไหนดูสิโยมซี่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่คนละฟันกัน
เขาถูกมีดฟันมา
ใช่
มีเรื่องมีราวอะที่
ถูกต้องเลยครับ
จะฝากลูกเอาไว้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้
ใช่ เออ
อ่า
อันนี้ลูก ไม่ใช่ลูกอันนี้
ไปไปตลกจะเลี้ยงไง
หลวงพ่อครับ ผมต้องไปช่วยผู้หญิงอีกคนหนึ่งผมเดือดร้อนมาก
จ้า
หลวงพ่อมีทางออกให้ผมไหมผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับ
ทางออกไม่มี
ใช่
ก็ออกทางเข้าดิ
ทางออกปัญหาชีวิต
เอาทางออกปัญหาชีวิต
ใช่
คนเรานะโยมมัน เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันสมัยนี้มันน่ากลัวเราอะอะไรก็เกิดขึ้นได้มันเกิดการเข้าใจผิดเอาอย่างงี้นะเดี๋ยวฝากลูกเอาไว้และเดี๋ยวมีโอกาสก็กลับมานะแล้วก็ออกไปเนี่ยมีที่หลบภัย
อ่า อืม อ่า เฮ้ยที่ไหนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวามือมันจะมีต้นมะขามใหญ่ๆอยู่มีพระองค์ใหญ่ๆอยู่
อ่า อ๋อ
เออแล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายทีนึงแล้วเลี้ยวขวาจะเจอร้านส้มตำน่ะตรงนั้นเนี่ยแล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยเลยมีที่หลบภัยเนี่ยมึงลองทวนดิ มึงออกไปจากวัดเนี่ยเลี้ยวไหน
อ่า เลี้ยวขวา
ซ้าย มึงฟังมาเนี่ย
ฟัง
ซ้าย
อ่า
เลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อตรงไป
แล้ว แล้วซ้ายตรงไป
ขวามือมีพระองค์ใหญ่ อ่า
มีห้องใหญ่
อ่าซ้ายมือมีศาลนะ
ร้านส้มตำ
ไม่มี มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็หลวงพ่อบอกว่ามีร้านส้มตำ
ก็เพราะมึงเป็นคนอย่างนี้ไงมึงเลยโดนฟันมาไงมึงฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียดแต่มึงต้องฟังเนี่ยเออเวลากูเล่าให้มึงฟังอ่ะ เข้าใจไหมโมโห โมโห
ของผม
อ่ะและอันเนี้ยของกูอ่ะ ร้อยหนึ่งกูใครรับผิดชอบ
หลวงพ่อเป็นคนใจร้อนไม่น่าบวชได้เลย
ไม่อยากบวชหรอกจริงๆอ่ะ
แล้วบวชทำไม
ทดแทนพระคุณเมีย
ยังไง
มึงถามอีกยังไงตอนแม่กับพ่อบวชให้บอกให้บวชหน่อยไม่เอาไม่บวชไม่อยากบวช แต่พอเมียพูดเท่านั้นแหละบวชเลยทดแทนพระคุณมัน
แล้วพวกคุณเมียกับพวกคุณแม่เนี่ยมันดีกว่ากัน
เอามันต่างกันนะก็เอาพระคุณแม่แม่ยังมีพระคุณเลยแล้วมึงดูดนมมันมันมีพระคุณกับมึงไง เนี่ย ไม่ต้องอำคืนนี้กูอำตัวเองได้
เฮ้ย ไม่รู้ผมไม่เคยมีเมีย
จบ
อะไรกัน
ก็ดีแล้ว
หลวงพ่อ
อย่าอย่าไปมีเลยเมีย
ทำไมกัน
แรกๆก็บุพเพนี่แหละบุพเพ
เหรอ
พออยู่ไปอยู่มาเพิ่งรู้
อะไร
เคราะห์กรรมล้วนๆเคราะห์กรรม
เหรอ
เออ
ก่อกรรม
ไปเถอะไป เหนื่อยใจตั้งแต่เขาพูดแล้วกูอะ
นี่กูเหนื่อยใจกับข้าวเกรียบเหมือนกันมึงทำข้าวเกรียบกูอะ
อ่าแบ่งกันไปแบ่งกันไป
ไปนะ
ฝากด้วย
ฝากอะไร
เอาไปดิ
ฝากทำไม
เอาไปเถอะ
ไปไหนอ่ะ
เอาไปแจกใครก็ได้
มันไปลบไปต้องไปลบ
ก็เอาไปสิเอาไปกินกลางทาง เอา
ผมต้องไปทำศึกเพื่อช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
เออก็ดีแล้ว
แล้วมึงให้อย่างนี้คุณจะไปลบกับใคร
ก็เดี๋ยวเวลาเจอเดี๋ยวค่อยว่ากันทีก็ถือไว้ก่อน มะม่วงน้ำปลาหวาน
มึงเนี่ยทุกงานนะครับเนี่ยทุกงาน
อืมฝาก
โอ้ย
โชคดีโชคดี
ทำไมตายจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่
กลับมาเอาลูกคืนไปด้วย
เลี้ยงไว้ก่อนเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวนนะ
เออเล่นลิเก
เผื่อผมไปเจอในภายภาคหน้าผมได้จำเด็กได้
โชคดี เล่นลิเกดีมีคนแอบชอบอยู่
ใครอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ โชคดีนะ
จะไม่มาอีกต่อไป
เออกูไม่อยากเจอมึงหรอกเจอมึงทีไรเสียตังค์ก็เขาพูดทุกที
โอ้โห
พระด้านนางศรีวิกา วิ่งหลบหนีเข้ามาภายในวัด
เจ้าพี่นะเจ้าพี่แล้วมันจะไม่ทิ้งไงเออดูสิเนี่ย วิ่งหนีแนบเลยโอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย วัด ที่ไหนมีวัด ก็ต้องมีพระ ขอความช่วยเหลือก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว พระ
โอ้ย ชื่อมีเรียกตั้งเยอะแยะหลวงพ่อหลวงพ่อก็เรียกไปดิเรียกซะชื่อจริงเลยเรียกพระ ว่าไงโยม
ช่วยด้วยเจ้าค่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ปวดท้องเจ้าค่ะ
อ่ะปวดท้องก็ไปห้องน้ำสิ
เออไม่ใช่แบบนั้นเจ้าค่ะ
ไง
ปวดท้องจะคลอดลูก
ปวดท้องจะคลอดลูก
ใช่เจ้าค่ะ
แต่นี่มันวัดมันไม่ใช่โรงพยาบาลโยมทำไมไปโรงพยาบาลเรา
โอ้ยไปไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อจะออกแล้ว
นี่แหละ คนสมัยนี้เวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาออกจะมาออกในวัดเออจะทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่
หลวงพ่อ
ทีนี้จะให้มาช่วยเหลือ
ช่วยด้วยเจ้าค่ะฉันไม่ไหวแล้ว
ไงโยม
อย่ามาหลอกมาหลอกเลยนะกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้นะ
โยมกลัวอะไรจ๊ะ
กูกูกลัวผีเจ้าค่ะ
ผีที่ไหนล่ะฉันพระ
ฮะ
เงยหน้ามองฉันก่อน
นี่พระเหรอเจ้าค่ะ
พระ
โอ้โหหลวงพ่อ
เจอกันมาหลายคืนแล้วยังไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ชินอ่ะแล้วทำไมวันนี้หน้าบากด้วยล่ะ
เนี่ยเหรอ
จ้ะ
พูดแล้วจะหาว่าคุยพอคุยสักหน่อย
ทำไมอ่ะ ไหนเล่าสิ
มีเรื่องอะสิต่อยกันเนน
ฮะ
ต่อยกันเนน
หลวงพ่อไม่มีเรื่องกันเอง
ร้ายแรงมากเลยเรื่องนี้ไม่งั้นไม่ลงมือหรอก
แล้วทำอีท่าไหนเจ้าคะถึงเป็นอย่างเงี้ย
ก็พลาดกันนะสิเรื่องของเรื่องคือแย่งไข่พะโล้กันน่ะ มันจะให้ฉันซดน้ำฉันไม่ยอม ก็เลยต่อยกันมีเรื่องกัน สงสัยอะไรอีกไหม
ไอ้ที่หน้าเวอร์อย่างนี้แค่ไข่พะโล้เนี่ยเหรอเจ้าคะ
ใช่
โอ้โห
ฉันมาก่อนจะไม่ให้มาชดซดน้ำฉันไม่ยอมหรอก เอาไปไปเข้าไปข้างในไป
ช่วยช่วยด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อดิฉันปวดท้องจะคลอดลูกไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ
อ่างั้นเข้าไปในกุฏิก่อนไป้
โอ ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดินไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำไงล่ะ
ช่วยด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อพยุงดิฉันหน่อย
อืมต่อสินทุกวันกูเนี่ยเอาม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 า
เดี๋ยวไม่บาปใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรงอาบัติได้
เจ้าค่ะ
แหมมือนิ่มเหลือเกินโยมนี่
อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเจ้าค่ะ
ปึ๊กปักปึ๊กปัก ยิ่งกว่าภาคใต้โยมเนี่ยภาคใต้เนี่ยบึ้มบางจุดโยมเนี่ยบึ้มทุกจุด
หลวงพ่อคนท้ ก็อย่างนี้เราเจ้าข่าวอวบอึม
คืนนี้ค้างที่นี่ได้ไหมเดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันสึกให้
หลวงพ่ออีฉันกลัวบาป
จะบาปได้ไงล่ะกูสึกก่อน อดใจรอดิ
โอ้โห
นี่โอ้โหอะไรขนาดนั้น
หลวงพ่อ หนูว่าไม่ใช่หนูละหลวงพ่อหนุ่นมีคนเขาต่อคิวข้างล่าง
ใครใครกรีดคนไหนกรีดครับ
ถ้าถ้าสึกปุ๊บนี่เขาต่อคิวเลย
ไหนไหนกรีดอีกรอบดิใครนะ
มึงไงถูมาด้วยนะ
มองหน้าพี่คนนี้ไว้ เขาจะอยู่กับโยมไม่ถึงเที่ยงคืนหรอก
ทำไมอ่ะ
กรีดขนาดนี้กูว่าปอดอักเสบ เอาไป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 ข้างในเออไปข้างในไปไปไปค่อยๆเดินนะ
ไปเจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ๊ย โอ๊
ค่อยๆเดินขึ้นเดินขึ้นค่อยๆเดิน
ย โอ๊ย
เดินระวังนะ
หลวงพ่อทำไมมันชันอย่างนี้ล่ะเจ้าค่ะ
อ่ามันสูงอย่างนี้แหละโยมค่อยๆเดิน
โอ๊ย
ระวังกำลังท้องกำลังไส้เป็นห่วงอ่ะ
โอ๊ ย โอ๊ย
โยมระวังโยมโยม โยม
โอ๊ยหลวงพ่อ โอ๊ยพุ่งมาอย่างไวเลย
แต่ช่วย
ช่วยอะไรเล่าไปคะเธอมาทำอย่างนี้เจ้าค่ะ
เอาแล้วถ้าเกิดว่า ท้องมันฟาดไปมันแท้งขึ้นมาทำไงฉันพุ่งมาช่วย
ก็อีฉันจะโดดผ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
เออไม่ต้องกลัวหรอกฉันพูดตรงศีล
หลวงพ่อนี่ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้สิฉันอยู่ในพระเหลืองฉันจะไปทำอะไรโยม
เจ้าค่ะอุ้ย
โยมโยมเอ่อบอกให้ใหญ่คนนั้นเงียบได้ไหม ได้ไหมฉันอยากเล่นลิเกแบบมีสมาธิ ได้ไหม ได้ไหมฉันเหนื่อย
จ้า
เออเออปล่อยเขาปล่อยเขาเดี๋ยวเขาเงียบเขาเองอ่ะ
หลวงพ่อ
อืมอืม
หายปวดแล้วเจ้าค่ะ
หายปวดแล้วรีบไปโรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาล
อ่า
อยู่ตรงไหนเจ้าคะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คนที่นี่
เอาแล้วดิฉันจะไปยังไงถูกแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ออกไปเดี๋ยวก็เจอโรงพยาบาลเนี่ยโยมมาถามปากต่อปากถามเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง
ได้เจ้าค่ะหลวงพ่อดิฉันกราบลาเจ้าค่ะ
น่า โชคดีโชคดีโยมเจริญพร ไปนะไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ที่หลังควาน่ะจับต่ำๆรู้ไหม จับน่ะไม่เคยโกรธเลยอย่าหยิก อย่าหยิก เล่นลิเกกับพวกมึงเนี่ยต้องระแวงนะ กูนี่ต้องร้อง กูอ่ะ
อ่อนอ่อน
โอ้ย โอ้ย
หลวงพ่อไม่ไหวแล้ว
กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ปวดแสบปวดร้อน
ช่วยด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ช่วยฉันก่อนสิโยมอย่าเอาเล็บจิกฉันดิ
ว่าอ่อนอ่อน โอ้ย แม่ปวดชักสิ้นเสียงสั่ง
โอ้โหแล้วแล้ว พบกับน้องนัทครับดูครับเป็นตัวอะไรครับคุณตา
และแล้วหลวงพ่อก็ตายคาที่
ช่วยด้วยพระผูกคอตาย ลุกมาสิ
มึงก็บอกให้มันปล่อยกูสิ
ปล่อยเขาก่อนจ้าเธอเธอ
อ๋อ
แม่นางคนนี้ชาเป็นหมาเลย อะไรเนี่ยฮะ
มาทำไมเนี่ย
โอ๊ย แล้วจะทำอะไรเล่า
จะช่วยเขาคลอดลูก
ช่วยเขาคลอดลูกโอ้โหแล้วไม่ดูแล้วเป็นพระนะไม่ต้องไปช่วยเขาแล้ว
เสียดาย สงสารเขา
สงสารเขาไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยนี่ฉันเอาเด็กมาส่ง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามีส่งกันอย่างนี้เหรอ
เขาส่งกันแบบนี้นะครับ
แบบใช้โยนแล้ว
ไม่ครับแบบเดลิเวอรี่
โอ้ นี่พอดีลิเวอรี่ส่งเด็ก
ครับผม
เอาโยนมาก็ไม่ดีเนอะเดี๋ยวแข้งลาขาหัก
ใช่ พระเอกเลยโยนมาไงเรา
เออไม่ได้ไม่ได้อ่ามีอะไรว่ามา
เออ โอ้โหคนเต็มเลย
คนเต็มเลย
ตีเป็นตัวเลขได้ไหมผมฝันน่ะ
ตีอีกแล้วตีทุกคืนเลย
เอ้ยผมผมชอบเลยผมชอบเป็นตัวเลข
ตีทุกคืนกูจำได้หมดเลย
เอ้า
อ่าตีเลข
ผมฝันนะเมื่อคืนฝันเลย
ฝันว่า
ฝันเห็นแมว
แมวฝันเห็นแมวนี่ต้องตีห้า
แมว แมวห้า
แมวห้า
แล้วฝันเห็นหมา
หมานี่ต้องตีหก
แมวห้าหมาหก
อ่า
แล้วถ้างูเลื้อยเข้าบ้านล่ะ
งูเลื้อยเข้าบ้านนี่ตีหนึ่งเลย ตีหนึ่งเลย
แล้วแกไปส้นตีนแล้วไม่ไม่ตีงูเหรอ งูมันฉกตายเลยนะ
อ๋องูงูเลื้อยเข้าบ้านต้องตีงู
ใช่
ขอโทษขอโทษไม่รู้
อืม
อ่ามีอะไรไหม
มีมีอยากคนมาเยอะเลยเขาเขาอยากรู้นะผมรู้เลยเขาอยากรู้
ถามกูจังจังเลยพอเล่นเรื่องนี้ถามกูแกหวยออกอะไร
เออ
ถามเมื่อกี้แต่งหน้าอยู่หลังก็เดินมาถาม
หาหวยออกอะไร
เอาไปเลยงวดนี้บอกมึงด้วยเหรอ
หนูรออยู่สองงวดติดแล้ว
สามงวดติด
โอ้โห
สามงวดติดให้มาเอาคู่แข่งกับหลวงพ่อปากแดง
เออ และเราคือ
หลวงพี่เบลปากฉีก
ไปโดนอะไรเขาเหรอ
ไม่เชื่องวดนี้แทงไปเลยเนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
เอาโจทย์นะโจทย์นะ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
มันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้แต่มันอาจจะออก ห้าหกสี่เก้าแปดมึงดูที่นั่นจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจดกันบานเลยนั่น
เอาละ
ห้าหกสี่กับเก้าแปด
ห้าหกสี่เก้าแปด
เออไม่ต้องเชื่อกูหรอกเดี๋ยวเล่นเรื่องนี้อีกกูก็เปลี่ยนเรื่องอีก ไม่ต้องมาจดเออไปเรื่อย
เอาจริงนะ
เดี๋ยวเล่นด้วย
จริงไหมเนี่ย
ตลาดโตด
โอ้โห
โบสถ์เต็ง
ว้าว
หอระฆังวิ่ง เล่นด้วย
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
ก็กะว่าจะทุดงแล้วล่ะ
ฉัน
ไม่มีวัดอยู่
ฉันไม่เชื่อแล้วฉันไปก่อนแล้ว
โชคดีอาโยมนี่ลูกโยม
อุ้ย
เป็นผู้ชายด้วย
อุ้ยผู้ชายด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
และโยมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนทำไมมาอยู่ที่วัดนี้ได้ละโยม
คือว่าอีฉันเนี่ยมีชื่อว่าศรีวิกาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้า
เป็นเมียของเจ้าเมืองนี้เจ้าค่ะ
แสดงว่าเป็นเมียของทรงบดินทร์เจ้าเมืองนี้
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วมาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
พอดีว่าตอนนี้ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเจ้าค่ะหลวงพ่อเกิดศึกเกิดสงครามพวกอีฉันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนต่างคนก็หนีตายกันไปหมดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้า เอางี้โยมในเมื่อโยมได้รับความเดือดร้อนอาตมาจะให้ความช่วยเหลือมีอะไรให้อาตมาช่วยเหลือไหมโยม
หลวงพ่อเจ้าค่ะ
จ้า
อย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะเจ้าค่ะอีฉันจะเอาลูกไปด้วยเนี่ยก็เกรงว่าจะลำบากถ้าว่าอีฉันอยากจะขอให้หลวงพ่อช่วยเลี้ยงลูกอีฉันหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงโลกคนอีกว่าโลกยากเขาโตขึ้นมาจะสอนให้เขาเป็นคนดี
จริงนะเจ้าคะ
เลี้ยงไว้ให้โยม
โอ้ยอยู่กับหลวงพ่อกันนะลูกนะ
เออหน้าตาน่ารัก
ฉันฝากหน่อยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
และขนมขนมนี่ยังไงละโยม
อุ้ยเรื่องค่านมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะส่งให้อย่างเสร็จสรรพเลยเจ้าค่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ
อีกยี่สิบปี
เฮ้ย อีกยี่สิบปี
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยไง
หลวงพ่อก็ตอนนี้มันยังไอ้นี่เลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้นะโยมนะแล้วก็มารับกลับนะอ่าโชคดีโชคดี
เลี้ยงหน่อยนะเจ้าค่ะ ฉันกลับแล้วเจ้าค่ะ
เงียบลูก เงียบเงียบเงียบกระป๋องเงียบ ก้มหน้าก้มตาร้องฉันแหละ เฮ้ยเด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องเด็กที่ไหนมันร้อง อ้าว อยู่ในย่ามอีกสอง
โอ้โห
โอ้เยอะไปหมดเลยเอางี้เดี๋ยวจะแจ้งให้โยมฟังทีละคนเลยคนนี้พระเอกปริญญาม้าทองคำพระเอกสอนรามอเนกลาภพระเอกของเรานี่เองรูปหล่อนิสัยดีเนี่ยเห็นเขาอย่างนี้นะพูดง่ายๆเลยเขาเป็นธนาคารให้ฉันนะ เวลาฉันไม่มีฉันเบิกฉันกดตลอดเนี่ย ใจดีนี่พระเอกคิ้วหนาตาโตฉายาพระเอกคนโก้ เอ่อพระเอกย่องเจ๊ะเจ๊ะ น้องบิ๊กอเนกลาภ ฉายาพระเอกย่องเจ๊ะเจ๊ะ เอ๊ะลองพูดฉายาให้หน่อยฉายาพระเอกย่อง โยมยิกเบาไปอ่ะพระเอกย่องเจ๊ะเจ๊ะ น้องบิ๊กอเนกลาภหรือว่าที่เขารู้จักกันน่ะผัวอีหมวยอ่ะ ไอ้เหี้ย วันนี้ด่าชัดกันด้วยนะไอ้จัด เป็นยังไง เอาไง ปากคอโลละ เงียบเงียบ พอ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 
หัวนมเล็กนิดเดียว
ไม่สงบปากสงบคำ
ว้า ว้า
อย่าอย่าพูดมากมึงได้ตายก่อนโตได้เถอะ อันนี้พระเอกย่องยิกยิกบิ๊กอเนกลาภ อันนี้ดาวตลกหน้าขาวเต๋าอโนไทย อันนี้คือเขาหล่อของเขาอยู่แล้ว อันนี้ดาวตลกหน้าประหลาด น้องบาสหรืออาทิตย์ส่องแสง ดาวตลกหน้าประหลาดฝากทุกท่านไว้ด้วยอ่ะไปอยู่กับหลวงพ่อไป
ด้วยความที่หลวงพ่อสงสารเด็กทุกคนจึงเลี้ยงไว้ ในวันนี้ติดตามชมท้องเรื่องวิวาห์อเวงต่อไปครับ
จะว่าหรือเวียงขอเลี้ยงไว้ ที่เอง อาศัย เข้าวัด ไม่คิดแข่งข้อ หลวงพ่อไม่ขัด ไม่อึดไม่อัดเอ่ยอ้างเชิญท่านมาเช็คนี่เด็กผู้ชายอปุปะผ่านไปหลายปีเป็นเร็วทันใจ ไว้ดวงดีฟังเอ่ยว่าจีกระจ่าง จะหนักหรือเบาเฝ้า ปฏิบัติเลี้ยงไว้ที่วัด น้ำบาง
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับ